สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมแมนกับอนิเมะนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหาเทพซูหยวนตอนที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับ และขอบคุณคำแปลดีๆจากเพจหัดแปลทำงงด้วยนะครับ ไปเริ่มอ่านกันเลยนะ หลังจากที่พวกเราได้หลังจากที่พระเอกของเราได้ไป ขอเข้าร่วมสำนักนะครับ พร้อมแล้ว หินดาบทดสอบนั้นลึกลับ และหินดาบทดสอบแต่ละอันมีพลังองค์ประกอบธาตุที่ไม่มีที่ที่สิ้นสุดไหลเวียนอยู่ เมื่อผู้ทดสอบจากหินทดสอบล่องลอยจะเปิดพลังขององค์ประกอบธาตุบนหินทดสอบ พลังดาบเล่มนี้จะช่วยให้ผู้ทดสอบดาบเปิดใช้พลัง ประกอบธาตุจิตวิญญาณให้สำเร็จได้ ยิ่งพลังในตัวดาบยิ่งรั่วไหลออกมามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเปิดใช้ธาตุจิตวิญญาณแห่งดาบได้มากเท่านั้น ดาบเหล็กลึกลับกำลังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับข้า ระบบเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อดาบทวีเนื้อขอพระ ระบบเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อดาบทมิฬนี้มีพลังถึงจุดสูงสุด มันมีโอกาสที่จะเพิ่มพลังสิบเท่าของข้าได้ ยาก วันนี้ข้าซูหยวนขอปฏิญาณว่าข้าจะต้องเปิดใช้ องค์ประกอบธาตุจิตวิญญาณแห่งดาบให้จงได้ ไม่เลวแม้ว่าเด็กนี่จะยังไม่เปิดใช้งานธาตุองค์ประกอบจิตวิญญาณแห่งดาบ และเขายังไม่ได้ฝึกฝนทักษะของดาบเขาเลย ขอแม่ ไม่เลวแม้ว่าเด็กคนนี้จะยังไม่เปิดใช้งานธาตุองค์ประกอบแห่งจิตวิญญาณดาบได้ เขายังไม่ได้ฝึกฝนทักษะดาบของเขาเลย สมแล้วจริงๆที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกเรียกว่าอัจฉริยะ เออเจ้าขยะนี่มันไปเอามันไปเอาพลังขนาดนี้มาจากไหนกัน แรงพลังแรงผลักดันที่แข็งแกร่งนี่มัน ทำลาย ข้าต้องทำให้ได้ยา <coughs> มันไม่ง่ายเลย พลังงานที่สำคัญในร่างกายของข้ากำลังหมดไปในพริบตา อะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ยังไงล่ะ ผลของการไม่รู้จักเจียมตัว อย่างมันก็เป็นได้แค่เพียงขยะเท่านั้น มันจะฝึกไปมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ชะตามันแต่ชะตาของมันถูกกำหนดไว้แล้วว่าเป็นเพียงขยะ ไม่มีทาง เป็นอย่างอื่นไป ชีวิตมัน ชีวิตมันไม่ได้ถูกลิขิตให้เป็น ให้เปิดใช้งานธาตุองค์ประกอบจิตวิญญาณแห่งดาบได้อยู่แล้ว ต่อให้มันจะไปต่อให้มันจะ ปฏิเสธฝืนลิขิตยังไง ชีวิตของมันก็อาจไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฮ่าฮ่า ขยะมันเป็นเพียงขยะจริงๆ แม้ว่ามันจะดิ้นรนมากเพียงเท่าใด มันก็เป็นแค่เรื่องตลก ซูหยวน ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าคงไม่มีหน้าอยู่ในโลกนี้อยู่อีกแล้วล่ะ อย่างที่บอกไปแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่าตอนนี้เจ้าก็ล้มเหลวถึงสามครั้งติดต่อกัน ที่การที่เจ้า ขอไปฮะการที่เจ้าดิ้นรนมันก็เพียงแค่จะทำให้เรื่องเจ้าที่เป็นขยะมันชัดเจนขึ้นเท่านั้น นี่ข้าล้มเหลวล้มเหลวจริงๆเหรอ สวรรค์ได้ลิขิตให้ข้าไม่อาจเปิดใช้องค์ประกอบจิตวิญญาณแห่งดาบได้จริงเหรอ มาต่อกันตอนที่สิบเอ็ดเลยนะครับซูหยวนนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ความล้มเหลวของมนุษย์มันเป็นเรื่องปกติ เอ่อนี่มัน บ้านะ <coughs> อะอะไรกัน วิญญาณดาบที่แข็งแกร่งและทรงพลังนี่ ข้าจะรับจิตวิญญาณแห่งดาบของหินทั้งเล่มได้ไหมนะ เกิดอะไรขึ้น ระเบิดหินทดสอบเหรอ พระเจ้านี่มันเกิดอะไร ขึ้นได้ยินเรื่องการเปิดจิตวิญญาณแห่งดาบข้างไหนมีการระเบิดหินทดสอบพลังมาก่อนเลย ระบบ ข้าขอแสดงความยินดีกับท่านที่ทำภารกิจสำเร็จ ในการเปิดองค์ประกอบธาตุจิตวิญญาณแห่งดาบระบบขอมอบรางวัลให้แก่ท่าน ดาบแวมไพร์ ดาบแวมไพร์เป็นอาวุธที่มีชื่อเสียงของราชาโบราณแห่งอาณาจักร ร้างเมื่อห้าหมื่นปีก่อน ดาบนั้น เดียวและมีความว่องไวเป็นอย่างมากแต่เป็นอาวุธระยะประชิด ด้วยดาบ ด้วยทักษะของดาบ บรดบรดอีเตอร์สามารถกระตุ้นพลังงานในการขอไปฮะ สามารถกระตุ้นพลังการสูบพลังชีวิตของศัตรูได้มีความเป็นไปได้หนึ่งในหมื่นในการกระตุ้นทักษะที่ซ่อนลับอยู่ หลังจากกระตุ้นทักษะการสูบผู้ใช้จะสามารถดูดซับพลังงานที่แท้จริงของศัตรูเพื่อเติมเต็มพลังงานในร่างกายได้เพื่อให้ท่านเข้าใจทักษะ Spirit Eater สามารถ skill การสูบได้อย่างสมบูรณ์โอกาสในการใช้ Spirit Eater จะเพิ่ม ขึ้นเป็นหนึ่งในสิบตลอดยี่สิบตลอดยี่สิบชั่วโมงนี้ ในขณะที่ท่านทำภารกิจได้สำเร็จระบบจะให้รางวัลแก่ทักษะดาบ Blood Eater ของท่าน พื้นพื้นที่รางวัล สองช่อง ตรงนี้น่าจะเป็นช่องเก็บตรงนี้น่าจะเป็นช่องเก็บของของระบบนะครับ นี่มันการทำลายหินทดสอบของ ซอจินซงของข้า ยวนตู้ผู้เฒ่าแห่งส่วนเจียนซง เรียนท่านผู้เฒ่าตู้ขอมาเรียนท่านผู้เฒ่ายวนตู้ ผู้อาวุโส ไปเหยียนได้ทำผิดกฎและอนุญาต ให้ซูหยวนเปิดธาตุองค์ประกอบแห่งจิตวิญญาณเป็นครั้งที่สองแล้วมันก็ได้ทำลายหินทดสอบจนทำให้หินทดสอบระเบิด และเจ้าซูหยวนในตอนนี้มันได้หมดสภาพไปแล้วขอรับ มันน่าแปลกนะ ว่าสุหยวนทำลายหินทดสอบนั้นได้ยังไง หินทดสอบนั้นมันแข็งแกร่งมาก และคนธรรมดาไม่สามารถทำลายมันได้ง่ายๆแน่ พลังของหินนั้นมันต้องทำให้ร่างกายของพวกเขาหมดพลังไป แม้พวกเขาจะมีพลังที่ จะทิ้งร่องรอยไว้บนหินก็ตาม ข้าว่าการทดสอบนี้มันจะต้องมีบางอย่างที่ผิดปกติเป็นแน่ ก็จบไปแล้วนะครับ มหาเทพซูหยวนตอนที่ สิบถึงสิบเอ็ด ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ
I bet nobody can remember what color eyes are on my face. I'm a freak, I'm a pretender. I never really had a place.